อย่าหาทำ หนุ่มพิสูจน์ก๊าซรั่ว แต่ดันใช้ไฟทดสอบ บอกเลยคลิปนี้บรรลัย เปิดคลิปสุดมึนจากประเทศจีน หลังชายคนหนึ่งต้องการทดสอบว่า ในบริเวณที่เขายืนอยู่ยังมีก๊าซหลงเหลืออยู่หรือเปล่า หลังก่อนหน้านี้ในบริเวณดังกล่าวมีก๊าซรั่ว เขาจึงจุดไฟเพื่อทดสอบ ผลสุดท้ายไฟลุกพรึบทำคนที่อยู่ใกล้ๆตกใจวงแตกกระเจิง โดยคลิปดังกล่าวเกิดขึ้นในมณฑลเหอหนานของประเทศจีน แถมบริเวณใกล้ๆมีเด็กน้อยอยู่ด้วยสองราย ซึ่งจังหวะไฟลุกผู้ใหญ่ตกใจสะดุ้งหนี แต่เด็กน้อยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ยืนอยู่เฉยๆ เกือบโดนไฟคอก ถือเป็นเคราะห์ดีที่ผู้ใหญ่ยังมีสติและช่วยเด็กน้อยไว้ทัน เพราะหากทำอะไรไม่ถูก มีหวังได้เกิดเรื่องเศร้าๆแน่ แบบนี้แหละโบราณถึงบอกว่าอย่าล้อเล่นกับไฟ ไปชมคลิปกันจ้า
当时就是去灌气、灌液化气嘛。呃，我妈妈说把里面的水倒掉，我说里面应该不是水，是液化气的残留。然后我妈非要倒掉，然后以后就倒掉了，倒掉了有两三分钟，我姐说非要点着，我就点了一下，
对对对。嗯。
没想到就轰一下就着了，
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกระปุก
小孩都没。
ดอท คอม ด้วยค่ะ
ไลค์เลย